ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาเด่นสิริค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรสุดาประกายทองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำวงจรกันนะคะ ก็คือวงจรที่จะแปลงจากไฟกระแสตรงเป็นไฟกระแสสลับนะคะ หรือว่า DC to AC ค่ะ
ค่ะ วงจรนี้นะคะทำขึ้นเพื่อเราจะเราจะนำไปใช้งานเมื่อเกิดไฟดับในบ้านเรานะคะ โดยการนำเอาวงจรของเราไปพ่วงกับแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการออกแบบวงจรของเราในโปรแกรม Circuit Wizard ค่ะ คลิกโปรแกรมขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ ทำการหาอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ power supply แบตเตอรี่นะคะ ดับเบิลคลิกทำการเปลี่ยนค่าเป็น สิบสอง โวลต์ ก็กดโอเค แล้วก็ on ground เลยนะคะ เพราะว่าจะได้สะดวกไม่ต้องกลับมาหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวต่อไปที่จะใช้ก็คือ resistor ตัวต้านทานนะคะ ในที่นี้จะใช้ สอง ตัวขนาด สามร้อยสามสิบ โอห์ม ห้า วัตต์นะคะ ดับเบิลคลิกทำการเปลี่ยนค่า กดโอเค ก็อีกตัวหนึ่ง ขนาดเท่ากันค่ะ ห้า วัตต์เหมือนกัน กดโอเค แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ ทรานซิสเตอร์ ในที่นี้จะใช้ทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกทำการเปลี่ยนเบอร์ จะใช้เบอร์ สอง เอ็น สามศูนย์ห้าห้า นะคะ กดโอเค เราสามารถหมุนอุปกรณ์ของเราให้อยู่ในทิศทางตามที่เรากำหนดได้เลยค่ะ นี่ก็ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ สอง เอ็น สามศูนย์ห้าห้า เหมือนกันค่ะ กดโอเค แล้วก็ตัวต่อไปก็คือหม้อแปลงอยู่ที่ inductor นะคะ transformer ค่ะ ดับเบิลคลิกทำการเปลี่ยนค่าจะใช้ สิบต่อสอง นะคะ ก็หมุนอุปกรณ์ตามที่เราต้องการ ต่อไปจะใช้หลอดไฟเพื่อจะดูว่าไฟของเราทำงานหรือไม่นะคะค่ะ ค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเราก็หามาได้ครบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะทำการต่อ เราสามารถเลื่อนอุปกรณ์ของเราไปมาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกในการต่ออุปกรณ์ของเราค่ะ แล้วก็เราสามารถหมุนอุปกรณ์ของเราไปในทิศทางที่เรากำหนดได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ทิศทางที่เรากำหนดแล้วก็ทำการ ต่อเลยนะคะ ค่ะ หม้อแปลงของเราจะใช้ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง นะคะ จะมีสามเส้น เส้นแรกก็คือ สิบสอง เส้นกลาง ศูนย์ แล้วก็ สิบสอง นะคะ เส้นสาย สิบสอง ที่หนึ่ง ต่อกับขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็เส้น ศูนย์ สายกลางนี่นะคะ จะต่อเข้ากับแบตเตอรี่ แล้วก็เส้น สิบสอง ตัวที่สามของหม้อแปลงจะต่อเข้ากับขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวที่สองนะคะ แบตเตอรี่ก็ต่อลงกาว ขา E ของทรานซิสเตอร์ต่อมากาวตรงนี้นะคะ แล้วก็ขา E ของทรานซิสเตอร์ตัวที่หนึ่งก็ต่อลงมาที่กาว ตอนนี้จะเหลือตัวต้านทานนะคะ ค่ะ ตัวต้านทานตัวแรกนะคะ ต่อเข้ากับขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ หางของมันจะต่อเข้ากับขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวที่สอง ตัวที่สองจะต่อเข้ากับขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ต่อเข้ากับขา C ของทรานซิสเตอร์ตัวที่สองนะคะ ค่ะ แล้วก็หม้อแปลงก็ต่อเข้ากับหลอดไฟนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าเราต่ออุปกรณ์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าวงจรของเราทำงานหรือไม่กด ที่การรันเลยนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าไฟของเราจะติดนะคะ แสดงว่าวงจรมีการทำงานอย่างครบถ้วนค่ะ
จากที่เราได้ออกแบบ วงจรแล้วนะคะ เราก็ทำการปริ้นลายวงจรลงในแผ่นใสนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เมื่อเราได้ลายวงจรมาแล้วนะคะ เราก็ทำการปริ้นแผ่นลายวงจรนะคะ จากนั้นเอามาวางบนแผ่นปริ้น แล้วก็เราก็ทำการรีดนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ ลายวงจรนะคะ ที่เรารีดติดกับแผ่นปริ้นแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการกัดปริ้นค่ะ โดยเริ่มจาก เอาน้ำยากัดแผ่นปริ้นนะคะ เทลงไปในกะละมังค่ะ เทลงไปพอสมควรนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ ค่ะเขย่าให้เข้ากันแล้วก็จากนั้นนะคะเราก็ ใส่แผ่นปริ้นลงไปเลยค่ะ ค่ะ ทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะในการเขย่านะคะเพื่อให้ น้ำยากัดแผ่นปริ้นนะคะกัดเอาลายวงจรตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นการเจาะรูแผ่นปริ้นนะคะเราจะทำการเจาะรูอย่างนี้นะคะ เจาะทุกรูนะคะเพื่อ สำหรับใส่ขาของอุปกรณ์นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อเราเรียงตัวอุปกรณ์อย่างนี้นะคะลงในแผ่นปริ้นเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็ทำการบัดกรีนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะให้ติดกับแผ่นปริ้นนะคะ นี่นะคะเป็นวงจรที่เราได้นะคะเมื่อเราบัดกรีเสร็จแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะที่เราจะมาทดสอบดูนะคะว่าวงจรที่เราต่อเนี่ยนะคะใช้งานได้จริงหรือไม่นะคะ โดยเราจะจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะคะโดยให้ขั้วลบของแบตเตอรี่นะคะแตะที่ ขั้วลบของวงจรเรานะคะ ค่ะแล้วก็ขั้วบวกนะคะ แตะกับขั้วบวกของเรานะคะ ค่ะเราก็มาดูกันเลยนะคะเราจะมาเสียบปลั๊กดูนะคะ ว่าไฟของเราสว่างไหมนะคะ ค่ะไฟของเราก็สว่างนะคะแสดงว่าวงจรของเราเนี่ยทำการแปลงจากไฟ DC เป็นไฟ AC เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับกลุ่มของดิฉันนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ